เอฟ ซี สอบถามค่ะซื้อสดมี
ครับผม
VAT ไหมคะ
ผมจะบอกนะวันนี้ เอฟ ซี ลองสังเกตดีๆ เวลาอย่างอย่างเช่นวันนี้ ใครที่เคยซื้อรถเป็นมือหนึ่งก็ดีมือสองก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในสัญญาเขาจะระบุไว้ชัดเจนนะพี่เช่น วันนี้คุณกู้หกแสนแต่จริงๆแล้วไม่นะ วันนี้คุณซื้อรถราคาหกแสนวันนี้ไม่ใช่นะ ผมจะบอกว่าวันนี้หกแสนเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถใหม่นะเขาจะมี VAT รวมไปในตัวรถแล้วเช่นวันนี้คุณซื้อรถราคาหกเก้าเก้าคนบอกอ้าวฉันก็จ่ายจบเพราะหกเก้าเก้าส่วนไงมันจะมี VAT ได้ยังไงถ้าวันนี้คุณไปจัดไฟแนนซ์คุณลองดูสัญญาซื้อขายดีๆวันนี้คุณไม่ได้กู้ราคาหกเก้าเก้านะคุณกู้แค่ห้าแสนกว่าบาทถึงจะเป็นหกเก้าเก้าคุณลองดูสัญญาซื้อเช่าซื้อคุณดีๆก่อนเพราะว่าในตัวเนี่ยค่างวดตัวเนี้ยมันจะมีค่า
ค่ะ
VAT เข้าไปในรวมในตัวยอดจัดแล้วก็ค่างวดอีกทีหนึ่งด้วยฉะนั้นผมเลยบอกว่าวันนี้ไม่มีที่ไหนไม่เสีย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อของเนาะ แต่อยากจะบอก เอฟ ซี นะถ้า เอฟ ซี มาซื้อรถ เช่นเห็นหน้าป้ายราคาคันนี้สี่แสน ห้าแสน เอฟ ซี ซื้อราคานี้ได้เลยบอกเฮ้ยลดได้ไหมลดได้หรือเปล่าอย่างว่าอย่างนี้นะครับผมอยากจะบอกนะคือราคาที่เราตั้งขายเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีอ่าข้างล่างกำกับไปว่าราคานี้จะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ทำไมผมไม่ถึงไม่รวมกับไอตัวค่ารถไปเลยทำไมผมไม่รวมไปเหมือนรถใหม่เลยแล้วก็ให้ลูกค้ามาต่อต่อผมอยากจะบอกแบบนี้ ถ้าวันนี้ผมทำแบบนี้แสดงว่าพี่ เอฟ ซี จะเสีย VAT สองเด้ง
เสียยังไงพี่สองเด้ง
อ้าวเด้งแรกคือพี่เสีย VAT ไปกับในค่าตัวรถไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติรถเจ็ดแสนผมบวกอีกสองหมื่น VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้พี่ซื้อราคานี้คือรวม VAT ไปเรียบร้อยแล้วแต่ พอพี่จับไฟแนนซ์ปุ๊บพอกู้เจ็ดแสนสองเมื่อไหร่เท่ากับว่าพี่อ้าว ฉันกู้ VAT เอาตัวนี้เข้าไปด้วยเหรอ
เหมือนเราไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวเนาะ
อ่า ไม่รู้ตัวไงนะครับแต่อยากจะบอกว่า เอฟ ซี วันนี้เรามาดูป้ายราคาที่ร้านผมจะบอกชัดเจนว่าว่าราคาเนี่ยจะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นวันนี้พี่เห็นลดราคาผมสี่แสนพี่ซื้อราคานี้เลยไอ้ส่วนแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยบริษัทผมเป็นคนออกให้ บริษัทผมเป็นคนดูแลเรื่องเอกสารต่างๆพี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรวุ่นวายคือวันนี้เห็นป้ายราคานี้สดเงินสดจบราคานี้เลยไม่มีแวตให้ปวดหัวพี่ ค่าโอนไม่คิดค่าดำเนินการต่างๆไม่ว่าลูกค้าจะใช้เป็นป้ายจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เช่นป้ายสระแก้วอยู่อยากใช้เป็นชลบุรีอยากใช้เป็นกทมอยากใช้เป็นสมุทรปราการบอกได้อันนี้ผมดูแลให้ทุกอย่างไม่ได้มีค่าจ่ายลูกค้าเพิ่มเติมแน่นอน เอฟ ซี
อ่า